และแล้วก็เดินทางมาถึงวันที่ สิบสี่ ของการเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาตะลุยจังหวัดกุมมะกันค่ะ บอกเลยว่าประทับใจและสนุกสุดๆไปเลย
ว้าว
เข้าตรงไหนดี
อุ้ยคนคึกคักเชียว นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ให้วนดูงานโอบอกให้ให้พิจารณา
ไม่ต้องไปจอดก่อนแล้วค่อยพิจารณาไหนนี่ดูสิ นี่นี่ชื่อนะ
ลวนลามเด็ก
แต่จะก็ลองดิ เอาปะล่ะ
ไหน เจอไหม นี่ดูเลสลองสวยโอ้ยบุญตัดหน้ากล้องโอ้ยดูต้นนี้สิบุญพยายามหยัดยืน ดูดิบุญเขาพยายามยืนหยัดท่ามกลาง หิมะ
อะไรเนี่ย
ต้น signature แปลว่าลายเซ็น
ผีอะ
ลายเซ็นคนดัง
ไม่จริง
วิลเลียมการ์เด้นปะ
ปุ้น
ไปไปถาม เขาเป็นเรื่องของเขาหมดแล้ว
คุณดูดิซันตาคลอส แม่ว่าถ้ามากลางคืนหลอน
หรือให้เช่าแค่คนเดียวก็ได้นะ สมมติถ้ามันแพง
อือหือ
จับได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้เขาไม่ได้ห้าม
เจอรี่ เจอรี่
อาโก
เจ้าหญิง
วิ่งขึ้นเขื่อนกัน น้ำสีสวยเชียว ดูสิปุณ มีขายราเมง มีขายชาด้วย โห นี่อย่างนี้
คือถ้าตกลงไปเราเราฟู่แน่เลยอะ
โห คนตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ อุ้ยเขาเดินไปถึงถึงตรงนั้นเลยอ่ะ
อันนี้คือฝัดเวแน่เขาให้ลงลิฟต์
อืม ไป ไปไหม
นะ
ก็จะเป็นน้ำหรือเปล่า
อุ้ย น่าปะ ออกมาจากลิฟต์เป็นอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดว่ามีแค่ข้างบนนั่นแหละ ไม่มีอะไรน่าดูแต่จริงๆแล้ว
มีมากกว่านั้นใช่ไหม
เยี่ยมมาก ไปถ่ายรูปสะพานกัน
โอ้โห โอ้โห ดูข้างบนดิ
นั่นน่ะท่านนั้นน่ะ ดูสิ
โอ้โห สุดยอดอลังการมาก
อลังการงานสร้างถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยดีกว่า
จ้ะ โอ้โห โอ้โหคุณ เรามาเห็นใกล้ๆเลยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
อืม <laughs> เปิดปุ๊บเข้าปั๊บ
โอ้ยนี่แม่ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้แหละ ใจ
อืม
Turn left.
อืม
เหมือนเขาเดินไปตรงนั้นอ่ะอ๋อ
Yubatake นะ
ใช่ แล้วก็นี่ก็คือเดินกลับโรงแรมกัน มีทางเฉพาะของโรงแรมไป
ทางลัด
Yubatake
ที่สามนาทีเท่านั้น
ลงมาชั้นหนึ่งเนาะ
ไม่แต่ขากลับต้องจำ password ได้นะอ่ะ
อืม โอ้ อ่ะจ้าเดี๋ยว โอเคหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเปิดได้ปะ
เอาสิ
ออกมาเจออะไร อุ้ยฟ้าครึ้มอ่ะ
ฟ้าคือฟ้าใกล้จะมืดแล้ว
อ๋อดูสิ ดูทางดิ บุญ
อุ้ยระวังลื่นนะคุณ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ชุดนี้ก็อุ่นแหละ
เหรอ
ถึงแล้ว
ควันพวยพุ่ง
สวยมากเลย
น้ำมันแบบมันสีมันได้
สีแบบเขียว ใช่เท้าไหม
ไป
เขาแช่เท้าได้นะ
ลงทะเลอร่อยมากเลย
เหรอ ดูสิ อันนี้แค่ยกแรกนะ ไหนลูก อร่อยไหม
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
อร่อย
ยกที่หนึ่งเพิ่งเริ่มขึ้น
ได้ได้ได้วางไว้เถอะ
ว้าวน่ากินมาก
ทานดีกว่า
อุ้ยอุด้งเส้นใหญ่
น่ากินเนาะ
ที่สามเริ่มขึ้น
ให้คะแนนการจัดจานด้วย
เต็มสิบค่ะ
เต็มสิบ
ลองดู อุ้ยน้ำเป็นน้ำแข็งจริงด้วย
คุณเห็นไหมลูก
โอ้โห อ่ะดูให้เต็มที่นะ
นี่คือส่วนที่ว่า
บายบายหิมะแล้วนะ เออ หรือเปล่า
มันขึ้นมานิด
โหดูควันดิบุตรเนี่ย เป็นลำธาร เนี่ยเป็นลำธารร้อนหมดเลย
อืม ตรงไป
ให้มันอยู่ไหนดีอะ
我最爱大轮。
เติมน้ำมันก่อนกลับเมืองไทยละ
อ๋อ
ถ้าเรามาเติมน้ำมันตรงนาริตะเมื่อไหร่คือเราจะ ต้องกลับเมืองไทยแล้ว
เร็วจังเลย
ขอถ่ายรูปแบบ
น่ากินมากเลย
มื้อที่หนำบินครับ
อาหารที่สนามบินอร่อยไม่แพ้อาหารในอีออน
อะไรอีกดูอาหารของแม่สิ นี่ของพี่บุญ อร่อยไหม
คือกุ้งไม่น่ากินอ่ะ
กุ้งน่ากินเนาะ
ขอตัวหนึ่งนะ
ปิดท้ายด้วยของค่ะของหวาน
เหรอ
นี่ของแม่ ดูสิ
ของพ่อ
แม่
พ่อ
ดูให้ดูให้ดู คุณอย่าเพิ่ง